สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเดินการดูการแข่งขันปูนะครับ ฮ่า นี่ครับ วันนี้ผมจะจัดการแข่งขันปูครับ นี่ที่รีสอร์ทผมครับ นี่แหละแข่งขันเดินไวครับ เราจะนับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม ปี๊ดนะครับ ไปแล้ว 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 เอา มันไปคนละทางกันครับ แนวมันแนวไหนวะ นี่มันแนวแก้นี่หว่า <laughs> นี่ครับ ตัวหนึ่งไปทางโน้น ตัวหนึ่งไปทางนี้ โอ้ย แนวใดวะ มันจะเป็นแนวใดก็ไม่ได้ ก็ช่างมันครับ แต่ที่แน่ๆผมมีแนวแก้ครับ <laughs> หามก็ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ครับ ไปแล้ว พูดตัวหนึ่งพูดเว้ย จะเข้าห้องคุณชายแล้วไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ เป็นความลับของทางราชการก็ไม่ได้ เรานะเสียแนวแก้ผม <laughs> หากินเราเบียร์ครับ เราจับมันมาทางใหม่ นี่ครับ ถ้าไปทางนู้นมันจะเจอแนวแก้ผม เราต้องไปทางนี้ นี่ทางนี้ โอ๊ย ไม่แน่ทางนี้อาจจะมีแนวแก้เหมือนกัน ผมซ่อนไว้หลายที่ครับ นี่ละ โอ้ย นี่ครับน้องเอ้ย มันมองผม มันมองผม มันมองหน้าไหมวะ สาดมันมาเบิร์นอยู่หลังไว้ได้ก็กินตะกับตำบักหุ่งเลยนี่ นี่ละ ตัวนี้มันรู้ครับ มันเชื่อง ตอนนั้นมันเดินไป มันเดิน มันได้แชมป์ไปทำไมวะ มันได้แชมป์อะไรมาวะ แชมป์เดินไวมา งับ นี่ครับ แล้วจับมันมาครับ นี่ละ นี่เขาเรียกว่าปูครับ ปู ปูตัวเมียตัวเถิกวะ โอ้ มันเป็นตัวเถิก เออ ตัวเมียครับนี่ ตัวเมียจะมีพุงครับนี่แหละ ตัวผู้มันจะมีคล้ายๆว่าอีหยังวะ คือจั่งงูเห่าครับเนาะ แต่มันจะเป็นมีคอไข่คอขวดคอคุย <laughs> โอเค เราพอแล้ว เราจะไปกินข้าวได้ นี่ละ นี่ครับเรียกปูครับ นี่ปูเดินพรมดำครับนี่ ผมเป็นตะปูเดินพรมแดง นี่ปูเดินพรมดำกันเนี่ย ดูมันจะสีเสียบตัว โอ้ มันจะเสียบตัวว่าพวกนี้ครับตัวนี้ไหม นี่ครับ เราจะพอกัน เราเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว โอ้ย เอาไปแจกคนเมื่อกี้คุณแปลกออนไลน์หลายครับเนาะ ให้ซื้อก็ได้ อย่ามันเบิดครับเนาะ ไม่รู้จักอะไรเลย การให้คนเนี่ยนะ การของคนอย่าเอาเยอะสิ จะให้พูดเหรอครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยววันหลังจะให้อะไรผมจะแบ่งเลยครับนะ เอาผมมาเต็มถัง เอาไปเศษสาม ที่เขาเรียกว่า มีอยู่ 10 ส่วน แกเอาไปแปดครับ เหลือสอง เขาเรียกว่าการ ไม่แค่การให้แล้วครับเนี่ย เขาเรียกว่าให้แบบยังไงล่ะเนาะ เขาเรียกว่ารักเอาแล้ว หานี่ นี่ครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ งวดหน้าไม่มีอีกแล้วที่จะให้หยิบเอาครับนะ ถ้าจะให้ผมจะถือไปเลยครับ ตัวสองตัวไว้แค่นี้ครับผม คิดเอาเนาะ แค่นี้ก็คิดไม่ได้นิสัย โอเคครับผม เราจะพอแล้วนะเนาะ การให้ของคนเราจะไม่ให้ เราจะขายอย่างเดียวต่อไปนี้ครับเนาะ ให้แล้วมันเจ็บใจครับ ให้อย่างนี้ ให้หายเอาอะไร เอาโพดเอาโพ เอาเก็บเก็บเบิดมันไหม โอ้ นิสัยไม่คิดจะไปหามันเลย โอเคครับผม เราจะพอ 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 เราจะพอให้ พอให้คนแล้ว เราจะขายอย่างเดียวทีนี้ โอเคครับผม สวัสดีพี่ลีผม